สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท UCI Media จำกัด เสนอ รายการจุดประกายผู้หญิง ช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการจุดประกายผู้หญิงกับดิฉันกุ้งปนัดดารักษาแก้วค่ะ
ค่ะและดิฉันหนูนาบงกฎศรีมังคลาค่ะ
ค่ะหลังจากที่สำนักงานกสทช.นะคะได้ทำการแจกคูปองกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลมูลค่า 690 บาทให้กับประชาชนนะคะใน 21 จังหวัดตอนนี้ประชาชนก็ตื่นตัวกันมากเลยค่ะพี่หนูนาได้รับหรือยังคะ
ค่ะคุณกุ้งพี่หนูนาได้รับคูปองที่บ้านแล้วนะคะตอนนี้วางอยู่ที่บ้านเฉยๆแต่ไม่รู้นะคะว่าจะต้องทำยังไงบ้างคะคุณกุ้ง
ค่ะพี่หนูนาคูปองที่ได้นะคะสามารถนำไปแลกซื้อนะคะหรือว่าแลกรับกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลซึ่งตอนนี้ค่ะมีทั้งแบบที่ให้เลือกรับฟรีเลยนะคะกับแบบที่เพิ่มเงินค่ะพี่หนูนา
อ๋อคุณกุ้งมีแบบนี้ด้วยเหรอคะมีทั้งเสียเงินแล้วก็ไม่เสียเงินแต่พี่หนูนาสนใจในเรื่องการไม่เสียเงินเพิ่มมาสิคะ
ได้เลยค่ะพี่หนูนาเพราะตอนนี้นะคะกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลที่ให้แลกฟรีมีจำนวนมากมายเลยค่ะเพียงง่ายๆนะคะเราต้องเลือกกล่องที่มีฟังก์ชันที่สามารถให้ประโยชน์กับเราได้สูงสุดค่ะเช่นนะคะต้องมี LED ที่บอกเลขช่องค่ะเผื่อเราเปลี่ยนไปช่องไหนนะคะเราจะได้ทราบว่าตอนนี้เราอยู่ในช่องอะไรค่ะแต่ฟังก์ชันอื่นๆนะคะยังต้องมีอีกมากมายเลยค่ะเดี๋ยวคราวหน้านะคะเรามาดูกันค่ะว่าเราควรที่จะเลือกกล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอลที่มีฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีคูปองอยู่ในมือค่ะสามารถนำมาแลกรับกล่องได้ฟรีนะคะหรือถ้าผู้ใดสนใจจะเป็นตัวแทนในการรับแลกค่ะสามารถติดต่อสอบถามมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ก็ดีสิคะอย่างนั้นพี่นาต้องรีบโทรเข้าไปแล้วไปเป็นตัวแทนเขาเลยดีกว่าค่ะแต่ว่าในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมพี่หนูนายังมีเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมและก็คุณกุ้งด้วยนะคะ
ค่ะแต่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนค่ะ
ได้คูปองทีวีดิจิตอลมาแล้วอะต้องทำยังไง
ก็เอาไปแลกกล่อง UCI Set Top Box สิ
ทำไมต้องกล่อง UCI Set Top Box
กล่อง UCI Set Top Box ได้มาตรฐานกสทช แถมยังมีจอ LED บอกเลขช่องรายการ มีปุ่มปรับเปลี่ยนช่องและปุ่มปิดเปิดในตัว รีโมทหายก็ยังใช้งานได้อยู่ ตั้งอัดรายการล่วงหน้านาน 15 วัน หยุดภาพรายการคุยกับเธอ แล้วดูต่อได้เลย
โห ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้ต้องเสียเงินเพิ่มแน่เลย
กล่อง UCI Set Top Box ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแลกด่วน
โทรเลย 02 982 8500
นิรภัยโคราชจากปภ88ว2มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสาร บริษัท UCI Corporation จำกัด
จุดประกายผู้หญิง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ราฟรองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลา
กลับเข้ามาสู่ช่วงจุดประกายผิวกันค่ะ และวันนี้นะคะพี่หนูนาก็จะนำเคล็ดลับความงามมาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะคุณกุ้งพี่นาอยากจะเน้นในเรื่องการดูแลผิวหน้าด้วยการกันแดดในช่วงอากาศจะเย็น ก็คือการเข้าสู่หน้าหนาวนั่นเองบางคนอาจจะเข้าใจนะคะว่าแสงแดดหน้าหนาวเป็นแสงแดดอ่อนๆก็เลยไม่ใช้ครีมกันแดดอย่าชะล่าใจนะคะแสงมันทะลุผ่านทุกอย่างและตอนนี้นะคะต้องบอกว่านวัตกรรมใหม่ที่มีการใช้ครีมกันแดดในเนื้อของมูสบางเบาเนื้อสีชมพูอ่อนโยนมากๆค่ะระหว่างวันเราสามารถจะเติมครีมกันแดดด้วยการทาทั่วผิวหน้าแล้วก็ตบเบาๆแบบนี้นะคะหน้าก็จะนวลใสแล้วก็ปกป้องแสงแดดได้ตลอดทั้งวันจริงๆค่ะ
โอ้โห ดีจังเลยนะคะ ขณะที่เราแต่งหน้าก็ยังทาครีมกันแดดได้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจค่ะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ และตอนนี้ผลิตภัณฑ์ความงามราฟังเซ่นะคะ เปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศอยู่ค่ะ สามารถติดต่อมาได้นะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยค่ะ
หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ Facebook ราฟองเซ่ประเทศไทยค่ะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากร้าน Secretary ค่ะ
UCI Set Top Box กล่องรับสัญญาณทีวีดิจิตอล
นิตยสารโค
Smart Bomb ผู้ผลิตสื่อวิทยุคุณภาพทั่วประเทศ
บริษัท UCI Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ผลิตภัณฑ์ความงามราฟองเซ่เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะเวลาของเราหมดลงอีกแล้วค่ะ
เสน่ห์ความงามเหนือกาลเวลาค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ในคราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ